มาวันนี้แอดนั้นจะมาพูดต่อนะครับว่าทำไมนะครับทางประเทศยูเครนนั้นถึงจะไม่ได้ Gripen E จำนวน100ถึง150 ลำในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่งแอดได้มีการพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่แอดนั้นบอกว่าถ้ายูเครนนั้นได้รับ Gripen E ไปจะมีอำนาจนะครับในการต่อสู้ทางอากาศหรือว่าในการสกัดกั้นนะครับและการป้องกันภัยของทางประเทศ russia เนี่ยได้มากแค่ไหนนะครับคือในคลิปนั้นแอดได้เล่าไปแล้วว่าเนี่ยถ้ามีเนี่ยมันจะจัดการอะไรยังไงกับ russia ได้บ้างแต่แอดได้ทิ้งท้ายไว้หน่อยหนึ่งครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนซึ่งในวันนี้ครับแอดจะขอมาพูดถึงครับว่าทำไมมันถึงจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้แอดไปเข้าข้าง russia ติ่ง russia อีกแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงนะครับว่าทำไมยูเครนถึงอยากได้นะครับเครื่องบินกริพเพนเนี่ยจำนวน100ถึง150ลำกันเลยทีเดียวถ้าเกิดว่ายูเครนได้รับไปจริงๆนะกลายเป็นว่ายูเครนจะมีเครื่องบินกริพเพนมากที่สุดในโลกเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์เนี้ยต้องพาย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับในช่วงประมาณ วันที่22ตุลานะครับที่เมืองลินเชอปิงครับนายกรัฐมนตรีอุสคริสโตซันครับและประธานาธิบดีวลาดิมีร์เซเลนสกี้นะครับได้มีการประกาศจดหมายครับแสดงความจำนงครับให้กับยูเครนจัดหาเครื่องบินขับไล่jas39 gripen E จำนวน100ถึง150ลำครับซึ่งเป็นสัญญาณครับบ่งชี้ถึงการปรับโครงสร้างทางอากาศนะครับของยุโรปยุคหลังสงครามตัวเลขดังกล่าวเนี่ยซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับสำหรับการส่งออกลูกค้ารายเดียวจะมีการเพิ่มการผลิตนะครับหรือว่ายอดขายเครื่องบินกริพเพนเนี่ยเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับของประวัติศาสตร์ทาง sweden เนี่ยมันเป็น 2-3 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับตัวเลขที่ยูเครนนั้นจะซื้อ และเชื่อมโยงครับกับความร่วมมืออุตสาหกรรมและการเมืองในระยะยาว การประกาศครั้งนี้ครับมีความสำคัญเนื่องจากเป็นการทดลองครับการกำหนดครบรอบนะครับกองทัพอากาศในอนาคตของยูเครนโดยอาศัยแพลตฟอร์มครับที่ปรับให้เหมาะสมครับกับการปฏิบัติการแบบกระจายตัวต้นทุนต่ำบำรุงรักษาต่ำและสามารถทำงานร่วมกับระบบนาโต้ได้ โดยสำนักข่าวของ sweden นะครับได้มีการรายงานครับเอกสารฉบับหนึ่งครับบอกว่าสำหรับหนึ่งในโอกาสนะครับการส่งออกครั้งใหญ่ที่สุดของ saab จนถึงปัจจุบันนี้ครับคำพูดของยูเครนที่ต้องการเครื่องบินอย่างน้อย100ลำครับและอาจมากถึง150ลำไม่ใช่เพียงแต่ตัวเลขพาดหัวข่าวเท่านั้นครับแต่ยังเป็นพิมพ์เขียวโครงสร้างกำลังพลในระดับฝูงบิน3ฝูงบินขึ้นไปครับ กองบินดังกล่าวจะช่วยให้สามารถปฏิบัติการทางอากาศได้อย่างต่อเนื่องการหมุนเวียนโจมตีภาคพื้นดินการโจมตีทางอากาศนะครับแบบซีดและแบบดีช รวมถึงครับหน่วยฝึกอบรมและการเปลี่ยนแปลงเฉพาะกิจซึ่งอยู่จากในประเทศยูเครน การเพิ่มขีดความสามารถไปสู่รูปแบบการบินการรบแบบอธิปไตยที่ยั่งยืนหนังสือแสดงเจตจำนงนี้ครับ มันเป็นการแสดงเจตจำนงทางการเมืองและอุตสาหกรรม เป็นทางการโดยไม่ถือครับว่าเป็นการซื้อขายหรือมีข้อผูกมัดนะครับอย่างที่แอดได้บอกไปว่าเป็นการแสดงจำนงคือแบบสนใจอ่ะไม่ได้จะซื้อหรือว่าไม่ได้จะจับมือไม่ได้ดีลอะไรกันสักหน่อยนะครับ แต่เป็นการเปิดประตูครับสู่การเจรจานะครับด้านกำหนดค่าการจัดหาเงินทุนครับแผนการฝึกอบรมและกำหนดส่งมอบเป็นขั้นตอนไป แน่นอนแล้วครับว่าไอ้4-5 ขั้นตอนเนี้ยก็ไม่ใช่เร็วๆนี้แล้วนะครับยังไม่พูดถึงส่วนของการผลิตกริพเพนเลยนะในส่วนเนี้ยเจ้าหน้าที่ sweden ครับ เตือนนะครับว่าแม้กำลังการผลิตนะครับปัจจุบันนั้นมันต่ำ การผลิตของกริพเพนเนี่ยมันต่ำครับทำไมมันถึงต่ำเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันการส่งมอบที่เร็วที่สุดนะครับใช้เวลาประมาณ3ปีครับหลังจากสัญญาฉบับอื่นๆสมบูรณ์แล้วซึ่งเน้นย้ำครับว่าแผนเนี่ยจัดทำขึ้นครับสำหรับกองทัพอากาศยูเครนหลังสงครามครับไม่ได้จัดทำขึ้นครับในระหว่างที่ยูเครนนั้นกำลังรบกับ russia ในการใช้งานจริงครับ Gripen E เนี่ยถือเป็นวิวัฒนาการล่าสุดนะครับของแนวคิดเครื่องบินขับไล่ที่ใช้บนท้องถนนของทางประเทศยูเครน เครื่องยนต์แรงสูงวิสัยการบินขยายไกลชุด EW ที่ทันสมัย เรดาร์ AESA และการบูรณาการ Data Link ที่มันครอบคลุม ซึ่งออกแบบครับมาเพื่อต่อสู้ครับจากจุดกระจายตัวที่ถูกโจมตีทางสงครามอิเล็กทรอนิกส์ sweden ครับเพิ่งเริ่มนำ Gripen E เนี่ยเข้าประจำการเองนะครับ โดยเครื่องบินลำแรกครับจะมาถึงกองทัพอากาศ sweden ในเดือนนี้ครับซึ่งในเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ซึ่งถือครับเป็นก้าวสำคัญที่ตอกย้ำครับถึงความพร้อมสำหรับผู้ใช้การครับและส่งออกและเส้นทางการฝึกอบรมครับ โดยการประชุมที่ลินเชียปิงครับจัดขึ้นณศูนย์กลางการผลิตนะครับของบริษัท saab สำหรับทั้ง Gripen และก็ Global Eye ซึ่งเชื่อมโยงครับประกาศนี้เข้ากับฐานการผลิตที่ขยายเพื่อรองรับคำสั่งซื้อจากยูเครนโดยตรง เมื่อเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ Gripen เนี่ยถือว่ามีจุดเด่นครับคือความอยู่รอดจากการกระจายตัวของมัน แน่นอนแล้วว่ามันไปจอดมุมไหนในป่าในหลืบไหนก็ได้ที่มีท้องถนนให้มันสามารถ landing ได้ take off ได้นะครับการตอบสนองที่รวดเร็วครับในพื้นที่ที่จำกัดและต้นทุนการดำเนินการครับที่ต่ำเป็นประวัติการณ์ครับเมื่อเทียบกับเครื่องบิน Generation 4.5 ของชาติตะวันตกไม่มีใครทำราคาได้ดีเท่า Gripen แล้วครับ ทั้งการบินชั่วโมงบินค่าน้ำมันค่าโหลดค่าซ่อมบำรุง Gripen ทำได้ถูกที่สุดครับ ซึ่งมันเป็นข้อได้เปรียบครับและเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆสำหรับประเทศที่ต้องเผชิญการโจมตีอย่างต่อเนื่องจากขีปนาวุธโดรนแม้ว่า F-16 จะเป็นสะพานเชื่อมนะครับที่สำคัญในระยะใกล้ที่ยูเครนนั้นมีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าฝูงบิน Gripen E ขนาดใหญ่ก็จะมอบจุดแข็งที่เสริมกันได้ มันเป็นการออกแบบโดยเฉพาะครับสำหรับการปฏิบัติการทางบกการซ่อมบำรุงแบบกึ่งอัตโนมัติและชื่อเสียงครับในด้านต้นทุนชั่วโมงบินต่ำเมื่อเทียบกับ Eurofighter Typhoon หรือแม้แต่ Dassault Rafale จากการศึกษาหลายครั้งที่เขาได้มีการรวบรวมและวิเคราะห์มาคุณสมบัติเหล่านี้ครับเมื่อประกอบกับสถาปัตยกรรมที่เน้นหนักด้านวิศวกรรมการบินและอวกาศ อาจจะทำให้ยูเครนนั้นครับมีฐานปฏิบัติการนะครับ ประจำวันที่ยืดหยุ่นมากขึ้นครับเมื่อบรรลุมวลถึง100ลำนะในเชิงยุทธศาสตร์นะครับเครื่องบิน100ลำเนี่ยนะครับจะช่วยปรับสมดุลของภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาค เครื่องบินลำนี้ครับมันจะช่วยยกระดับความสัมพันธ์ครับระหว่าง sweden และยูเครนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและการเชื่อมโยงระบบนิเวศการป้องกันภัยของกลุ่มทะเลนอร์ดิกเนี่ยนะครับก็เพิ่งเข้าข้างนาโต้เข้ากับความมั่นคงระยะยาวของกรุงเคียฟในขณะเดียวกันครับก็ส่งสัญญาณไปยังประเทศ russia ครับว่ากองกำลังหลังสงครามของยูเครนนั้นจะไม่ใช่แค่กองเรือเล็กอีกต่อไป ไม่ใช่แค่เศษซากเครื่องบินอีกต่อไปมันจะเป็นเครื่องบินรบ 4.5 ที่มีประสิทธิภาพสูง แต่เป็นกองกำลังทางอากาศครับมีความทันสมัยและมั่นคงในเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะครับขนาดกำลังพลครับช่วยปลดล็อกการป้องกันทางอากาศตอบโต้ที่น่าเชื่อถือครับการสนับสนุนการโจมตีแบบประชิดตัวและการส่งสัญญาณ ISR อย่างต่อเนื่องร่วมกับพันธมิตรครับ ในทางทหารนะครับเครื่องบินลำเนี่ยนะครับทำให้การฝึกซ้อมในอนาคตของยูเครนการบูรณาการอาวุธและเครือข่ายเชื่อมโยงข้อมูลส่วนใหญ่ครับเป็นไปตามมาตรฐานของนาโต ทำให้การปฏิบัติการและการขนส่งของกองกำลังผสมเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับ สำนักข่าวนะครับได้มีการรายงานว่าสต็อกโฮล์มนั้นอาจจะปลดระวางนะครับเครื่องบิน Gripen C และ Gripen D รุ่นเก่าจำนวนเล็กน้อยครับประมาณ 10 กว่าลำครับเพื่อใช้เป็นตัวเชื่อมโยงครับในการนำ Gripen E เข้ามาทดแทนทีละขั้นตอน อาจจะเป็น Gripen CD ก็ได้นะครับที่จะส่งไปให้ประเทศยูเครนก่อน ยังไม่มีการประกาศนะครับราคาเกี่ยวกับงบประมาณและการทำสัญญาในปี 2014 ครับแต่ถ้าโครงการ Gripen E และ Gripen F เนี่ยนะครับจำนวนกว่า 36 ลำของบราซิลก็ได้ทำสัญญาไว้ครับเป็นเกณฑ์มาตรฐานอยู่ที่มูลค่า 39.3 พันล้านโครน sweden ครับหรือประมาณ 5.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งรวมถึงการพัฒนาการฝึกอบรมและการสนับสนุนครับซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าส่วนประกอบต่างๆของชุดอุปกรณ์ที่มีผลครับต่อค่าเฉลี่ยจำนวนเครื่องมากขึ้นดังนั้นครับข้อตกลงใดๆครับของยูเครนที่มีเครื่องบินมากกว่า100ลำจะเป็นโครงการระยะยาวหลายพันล้านยูโรครับมันจะครอบคลุมไปทั้งการผลิตนะครับการเพิ่มการผลิตการเพิ่มรายการผลิตระบบฝึกอบรมอาวุธยุทโธปกรณ์ครับและการมีส่วนร่วมนะครับของภาคอุตสาหกรรม รัฐบาล sweden นะครับย้ำว่า LOI นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นครับของการเจรจาไม่ใช่เป็นการขายที่เสร็จสิ้นหรือไม่ใช่เป็นการขายตกลงที่จะซื้อนะครับอย่างที่แอดได้บอกไปในหลายๆคลิปนะครับมีใครไปเข้าใจผิดกันเยอะนะครับว่ายูเครนสั่งซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็จะได้รับแล้วเอามาต่อสู้กับ russia ไม่จริงไม่ใช่เลยนะครับเข้าใจกันใหม่ในส่วนนี้ด้วยนะครับยูเครนแค่มีความสนใจครับ saab ยินดีที่จะให้ยูเครนซื้อและก็ร่วมพัฒนากับทางประเทศยูเครนแต่ทว่าต้องเกิดขึ้นหลังสงครามมันไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนอย่างที่แอดได้บอกไปนะ และนี่ครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครับทิศทางระยะยาวที่สอดคล้องกับขีดความสามารถของบริษัท saab และการเปลี่ยนผ่านของ sweden ครับไปสู่ Gripen E ประกาศนี้ครับชี้ให้เห็นครับถึงทางเลือกที่เด็ดขาดและระยะยาวครับนั่นคือการสร้างกองทัพอากาศยูเครนที่มีความสามารถและยั่งยืนในขนาดที่มีความหมาย ด้วยแพลตฟอร์มที่ออกแบบเพื่อรับมือกับน่านฟ้าที่มีการแข่งขันกันสูงในยุโรป หากข้อตกลงนี้ครับเข้มงวดในเงื่อนไขสัญญาหากพันธมิตรร่วมกันครับกำหนดมาตรการชั่วคราวในระยะใกล้ด้วยโครงการเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าหรือว่า Gripen CD ที่ sweden นั้นกำลังจะปลดประจำการ ยูเครนครับอาจจะเปลี่ยนจากการแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆครับไปสู่สถาปัตยกรรมกำลังทางอากาศที่ทนทานซึ่งมีขนาดเดียวกันครับเพื่อยับยั้งป้องกันและบูรณาการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรของนาโต้ได้อย่างราบรื่นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโอกาสที่ sweden จะส่งมอบเครื่องบิน Gripen E ให้กับทางประเทศยูเครนในช่วงสภาวะสงครามระหว่าง russia กับยูเครนค่อนข้างยากครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ครับ Gripen E เนี่ยมีแค่ไม่กี่ลำเองนะครับถูกสร้างขึ้นมาครับไม่ถึง100ลำถึง100ลำแล้วนะครับถึง100ลำเพียงเท่านั้นครับ ซึ่ง100ลำนี้อยู่ที่ไหนบ้าง นั่นก็คือ100ลำครับที่ sweden นั้นสั่งซื้อ และเพิ่งเริ่มเข้าประจำการในเดือนนี้นี่เองและอีก36ลำครับที่ทางประเทศบราซิลสั่งซื้อไป และอีก4ลำก็คือที่ไทยสั่งไปครับ หลายๆคนนะครับมีการบอกนะครับว่าเฮ้ยโอ้โหดูสิยูเครนก็ซื้อทีละ100 150ลำเศรษฐกิจยูเครนไม่ได้ดีครับยูเครนไม่ได้รวยและที่ไทยถือทีละ4ลำเนี่ยนะครับไทยก็ไม่ได้จนด้วยเหมือนกัน อาจจะจนเลยนะครับเพราะว่าไทยก็ไม่ได้เศรษฐกิจดีนะแต่ว่า มันเป็นการที่บริษัท saab เขาผลิตนี่ครับ คือรายการผลิตของ Gripen E นะครับต้องบอกงี้ว่า Gripen เนี่ยมันจะมีความแตกต่างครับกับบริษัท Lockheed Martin บริษัทอะไรใหญ่ๆที่เขามีโรงงานมีแท่นการผลิตมีรายการผลิตเยอะนะครับต้องบอกว่าเขาผลิตกันได้เยอะนะครับต่อปีแต่ถ้าว่า Gripen ครับมันเป็นเครื่องบินเหมือนเครื่องบิน handmade อ่ะคือประกอบมือเกือบทุกขั้นตอนนะครับซึ่งมันเลยทำให้การผลิต Gripen เนี่ยนะครับ ผลิตได้แค่ปีละ6ลำครับ ซึ่งปีละ6ลำต่อ1ลายการผลิตซึ่งทางประเทศ sweden นะครับมีลายการผลิตอยู่3ลายซึ่งลาย1กับลาย2ทำการผลิตได้อย่างเต็มรูปแบบลาย3อยู่ในระหว่างการซ่อมการปรับปรุงการพัฒนานะครับการเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่า Gripen E ที่ประเทศ sweden นั้นเขาผลิตเข้ามาได้เนี่ย ก็คือปีละ12ลำซึ่งเมื่อผลิตได้ปีละ12ลำเนี่ยนะครับไทยสั่งซื้อไป4ลำเนี่ยนะครับก็ เขาต้องทยอยมาให้ไงนะครับเขาไม่ได้แบบตูมเดี๋ยวเอาไทยเอาไป12ลำมันไม่ได้นะครับคือไทยเราก็อยากได้มาก่อนซึ่งมันก็จ่ายเป็นทีละงวดไปนะครับก็4ลำ4ลำ4ลำมันก็ดีกว่าตูมเดียวมานะครับเพราะว่า4ลำมาปุ๊บโอเคเอาละฝึกฝนเจ้าหน้าที่ให้มีความเชี่ยวชาญไปก่อนพอมีความเชี่ยวชาญมีความพร้อมหมดเครื่องบินมาครบจบนะครับก็คือทุกคนทำงานได้และปฏิบัติการได้และไทยไม่ได้จนนะครับซื้อเครื่องบินรบเนี่ยมันไม่ได้เหมือนการซื้อรถยนต์นะครับที่ว่าซื้อมาใครๆก็ขับได้นะมันคล้ายๆกันแต่เครื่องบินรบเนี่ยมันมีทั้งคนขับมีทั้งคนซ่อมบำรุงมีทั้งคนทั้ง ดูแลรักษาอะไรต่างๆมันหลายอย่างเพราะงั้นครับไทยไม่ได้จนนะต้องเห็นนะแอดเห็นคอมเมนต์แล้วแบบแอดเศร้ามากเลยแบบไทยแม่งจนนะยูเครนก็จะซื้อ100 ถึง 150 ลำเนี่ยเพื่อนๆฟังข่าวกันไม่จบไงนะครับไทยไม่ได้จนนะครับแต่มันจำเป็นที่ว่าต้องมาทีละ4ลำ4ลำ4ลำเพราะเหตุผลนี้แหละครับ และที่สำคัญยูเครนจะไม่ได้รับอย่างแน่นอน Gripen E 100 ถึง 150 ลำเพราะว่าทุกวันนี้ saab ผลิตมาหลายปีอยู่เหมือนกันนะได้แค่100 ลำเองนะครับและเพิ่งเข้าประจำการในกองทัพ sweden ด้วย นั่นแหละครับมันเลยทำให้ยูเครนจะไม่ได้รับแน่นอน Gripen E ในเร็วๆนี้และที่สำคัญคือถ้าเขาจะได้ร่วมผลิตกับทางประเทศ sweden นะหรือว่าที่ sweden จะไปร่วมจับมือร่วมโครงการอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องหลังจากสงครามครับตามสัญญาที่ได้มีการ คุยกันไว้นะครับระหว่างรัฐของ sweden แล้วก็เชียร์เชลสกี้นะครับอะไรประมาณนี้ถือว่าเข้าใจกันแล้วนะครับว่าทำไมยูเครนถึงจะไม่ได้รับ Gripen E นะครับในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับนั่นก็เหตุผลการผลิตแหละนะครับคือรายการผลิตไม่เพียงพอนะครับส่งให้ไม่ทันหรอกนะครับถ้าจะผลิตจริงๆก็คือต้องสร้างรายการผลิตแบบเยอะแยะมากมายแต่ถ้าว่าสร้างรายการผลิตเยอะแยะมากมายก็ต้องใช้งบประมาณมหาศาลซึ่งเศรษฐกิจยูเครนตอนนี้ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับแม้แต่จะรับบริจาคมาก็โอ้ก็คนบริจาคก็คงจะหนักอยู่เหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆเข้าใจตรงกันแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมครับ แสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์ครับเราอ่านความคิดเห็นและมุมมองอยู่นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย